สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้อคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ ติดสงกรานต์ปีใหม่นะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มื้อนี้ได้หยังมาติ ได้หนวดปลาหมึกทาโกะจ้ะพี่น้อง หนวดปลาหมึกทาโกะจ้ะ น้ำจิ้มสามรสจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บจี๊ดจ๊าดค่ะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้า พากันไปเที่ยวไสน้อจ้ะสงกรานต์ ม่วนบ่พี่น้อง <laughs> ไอ้ก็บ่ได้ไปไสดอกจ้ะ อยู่แต่ห้องจ้ะ ไปไสบ่ได้ช่วงกักโตเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ บ่เว้าหลายอย่าห่าง มากินนำกันจ้ะ ไปย่างแมคโครมาจ้ะพี่น้องจ๋า ข่อยหิ้วออกมา ข่อยจ่ายเงินแล้ว น้ำตาข่อยไหลปกๆ <laughs> เป็นหยังวะติพี่น้อง มันแพงจ้ะ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่กิน ซื้อมาลองกินเนาะค่ะ เพราะบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องจ๋า ซื้อมากิน ลองเบิ่งจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกัน อาวุธจ้ะ บ่มีกรรไกรจ้ะ ใส่มีดน้อยเอาเนาะ มาพี่น้องจ๋า เขาเจ้าแช่แข็งมาจ้ะ เขาเจ้าต้มแล้วแช่แข็ง แต่ว่าเฮาก็มาต้มอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆ นี่จ้ะ หนวดปลาหมึกทาโกะ ว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติเนาะค่ะ สิสมราคาบ่พี่น้อง มาจ้ะ คำแรก พี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดเนาะ สิหยำขาดบ่ พี่น้อง มันจะออกเหนียวๆ แน่นิดนึง มาจ้ะ จิ้ม น้ำจิ้ม แซ่บอยู่พี่น้อง ไอ้ต้มครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้ากินกันนะพี่น้อง เลยลองซื้อมากินเบิ่ง ผักก็มีต้นอ่อน ผักบุ้งคือเก่าจ้ะพี่น้อง แครอท พริกหวาน เอามาโซ่ซื่อดอกพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดแข้วบ่ดีต้มเปื่อยๆเด้อ แนะนำ <laughs> นี่จ้ะ ซื้อมาหนวดหนึ่ง เอามาละลายน้ำแข็งก่อนเนาะพี่น้อง น้ำแช่แข็งมานะจ๊ะ ละลายน้ำแข็งแล้วมาล้าง ล้างเกลืออีกหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ กะต้มจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอ้ายต้มครึ่งชั่วโมงจ้ะ มาแซ่บๆกับพี่น้อง ครับ ด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดๆ พริกขี้หนูสวนจ้ะพี่น้อง เผ็ดจี๊ดจ๊าดจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ กินบ่หมดแซ่บพี่น้อง หนวดใหญ่แฮง ย่างออกจากแมคโครพี่น้อง จ่ายเงินเนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด เอาไปชั่งแล้ว ตอนแรกเขาบอกโลละ 500 เอาไปชั่ง เขาติดราคาใส่มา 800 กว่าบาท <laughs> แพงโพดแพงหาย ซื้อมาลองกินซื่อพี่น้อง กินดูบ่ได้หรอก แพง <laughs> ช่วงนี้ต้องประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาลองกินจ้ะพี่น้อง เขาสิได้บ่ตั๋วเฮาได้เนาะ โมมจ้ะ น้ำจิ้มสุดติ่งเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก พี่น้อง มากินให้เบิ่งซื่อๆ พี่น้องจ้ะ กินบ่หมดแน่นอนจ้ะพี่น้อง หนวดหนึ่งก็อิ่มแล้วพี่น้อง หนวดง่ายๆ ว่าไงพี่น้องจ้ะ กินไปสองหนวดพอดี มื้อนี้บ่ไหวจ้ะ ท้องแตก เหลือนี่สิลองเอาไปเก็บไว้ถ้าไปลองไปผัดกะเพราเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ โมมจ้ะ เต็มปากเต็มคำ บ่หมดดอกจ้ะพี่น้อง หนวดใหญ่คัก นี่จ้ะ คำสุดท้ายจะลาไปแล้วพี่น้อง มากินให้สู่เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ รสชาติ รสชาติก็เหมือนปลาหมึกทั่วไปจ้ะพี่น้อง แต่เขาจะมี ถ้าเขาต้มดีๆ ก็จะกรอบแน่เนาะพี่น้องจ้ะ นี่ต้มครึ่งชั่วโมง กับว่าถือว่าเหนียวหลายพี่น้องจ้ะ โดยรวมแล้วก็เหมือนปลาหมึกทั่วไป รสชาตินี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาหมึกจ้ะ กินได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง สองหนวดพอดี เบิ่งแต่ละหนวดใหญ่คัก สิลาไปแล้วจ้ะพี่น้อง มากินสู่เบิง เป็นจั่งใดหมู่เจ้าสำบายดีบ่เนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้จบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า ปีใหม่แล้วเนาะจ้ะเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้น้องไอกินไปแซ่บไปลาไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ